พาทุกคนมาสัมผัสบรรยากาศสนามฟุตบอลในไทยลีก สอง ที่สนามกีฬาอบจจันทบุรี บ้านของกระต่ายป่าจันทบุรี เอฟ ซี จากสนามที่ไม่พร้อมจนทีมถูกปรับแพ้ สู่สนามที่มีแฟนบอลเข้าชมเพิ่มขึ้นเร็วที่สุดในลีก เราจะชวนทุกคนไปรู้จักสนามแห่งนี้ในมุมที่อาจไม่เคยรู้มาก่อน อย่าลืมกดติดตามช่องและเคาะหน้าจอ สอง ครั้งถ้าคุณคือแฟนบอลตัวจริงครับ รู้หรือไม่สนามแห่งนี้มีความจุ ห้าพัน ที่นั่งต้อนรับแฟนบอลตลอดทั้งฤดูกาลถึง สองหมื่นสามพันสามร้อยหกสิบ คน เฉลี่ย หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสอง คนต่อนัดอยู่อันดับ หก ของไทยลีก สอง สนามแห่งนี้ได้สร้างสถิติในทีสองจากเลกแรกที่มีคนดูเฉลี่ยเพียง เก้าร้อยสี่สิบเก้า คนต่อนัด แต่เลกสองได้เพิ่มเป็น หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า คนโตขึ้น สอง เท่า เพราะสแตนฝั่งใหม่ได้สร้างเสร็จและเปิดใช้งานในเลกสองนั่นเองครับ ถ้าจำกันได้นัดที่จันทบุรีเจอกับนครศรียูไนเต็ดในช่วงเลกแรก ไฟสนามไม่พร้อมทีมจึงถูกปรับแพ้ไป สามศูนย์ ครับ หลังจากนั้นสนามก็จัดการได้ดีขึ้นผลงานทีมก็เริ่มมีลุ้น โดยนัดที่มีผู้ชมมากที่สุดคือเกมที่เจอกับชลบุรี เอฟ ซี มีแฟนบอลถึง สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด คน และนัดนี้กระต่ายป่าก็คว้าชัยไปได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ แสดงให้เห็นว่าเมื่อทีมทำผลงานดีแฟนบอลก็พร้อมสนับสนุน แม้ยังไม่ใช่ทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แต่สนามแห่งนี้คือบ้านที่แฟนบอลรักและพร้อมอยู่เคียงข้างเสมอครับ แล้วคุณล่ะเคยมาดูบอลที่สนามแห่งนี้แล้วหรือยังรอชมสนามถัดไปกับสนุกสนาม ที สอง